ส่วนบทบาทสำคัญนะคะของสื่อบุคคลทั้งสองประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน หรือสื่อบุคคลในภายในและก็ภายนอกนะคะก็จะมีบทบาททั้งหมดก็คือ 1 อย่างน้อยจะต้องเป็นตัวกลางในการเผยแพร่ให้ความรู้ในการชักจูงใจข้อมูลหรือโน้มน้าวใจให้ชาวบ้านมีความเชื่อถือนะคะหรือมีความมั่นใจในข้อมูลที่ถูกส่งสารไปถ้าเราสังเกตได้ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้ามีผู้นำชุมชนเนี่ยได้รับข้อมูลจากการประชุมจากทางรัฐบาลหรือจากหน่วยงานรัฐต่างๆแล้วไปชี้แจงให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ฟังจะเห็นได้ว่าชาวบ้านมักจะมีความเชื่อถือนะคะและมีความนิยมฟังแล้วก็รับฟังแสดงความคิดเห็นได้มากแล้วก็มีการโน้มน้าวจูงใจได้มากกว่าแล้วก็ได้ง่ายกว่ากับสื่อประเภทอื่นๆนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นผู้ประสานงานระหว่างรัฐนะคะกับภาครัฐกับ หน่วยงานประชาชนถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินข่าวจากภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะออกจากข่าวหรือไม่ว่าจะออกจาก วิทยุหรือออกจากหน่วยงานเนี่ยถ้าเกิดสื่อบุคคลเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลต่างๆนั่นเองหรือข้อมูลต่างๆนั้นถูกออกมาจากปากสื่อบุคคลไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านพระครูนะคะหมออนามัยอสมต่างๆเหล่านี้จะสังเกตว่าชาวบ้านมักจะเชื่อและนิยมฟังแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในการปฏิบัติงานได้จริงนะคะซึ่งจะง่ายกว่าการเอาป้ายไปแปะหรือการโฆษณาอื่นๆเนี่ยบางทีอิทธิพลยังน้อยกว่าสื่อบุคคลซะด้วยซ้ำนะคะและอีกอันนึงนะจุดเด่นของสื่อบุคคลที่เรานิยมใช้กันมากเนื่องจากว่าการสื่อสารแบบบุคคลมักเป็นการสื่อสารเรียกว่า two way communication หรือการสื่อสารแบบสองทางที่มีปฏิสัมพันธ์สามารถโต้ตอบกันได้นั่นเองถ้าเราสังเกตได้ว่าในการพูดคุยสื่อสารกันนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้สื่อบุคคลในการพูดคุยกันในการ ส่งสารกันจะมีการมีทั้งผู้รับและผู้ส่งในเวลาเดียวกันสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์หรือมี feedback ตอบกลับได้เลยไม่ว่าคุณจะเข้าใจเรื่องนั้นหรือไม่ก็แล้วแต่อย่างเช่นกรณีการสนทนากันในเรื่องของการให้ข้อมูลไวรัสโควิดนะคะถ้าสมมุติว่ามีแพทย์หรืออนามัยหรืออสมเนี่ยมีการจัดนัดประชุมและมีการอธิบายให้กับชาวบ้านในชุมชนเนี่ยได้ฟังอย่างชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงต้องมีการป้องกันวิธีการรักษาเป็นอย่างไรนั้นเมื่อชาวบ้านเกิดความสงสัยก็สามารถสอบถามได้ทันทีทันใดไม่จำเป็นต้องค้างคาใจและสามารถเข้ามาถามได้ภายในวันหลังฉะนั้นการมีปฏิสัมพันธ์หรือการสนทนาประเภทนี้เนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อมั่นและมีความไว้วางใจและสามารถเอาข้อมูลนั้นไปปฏิบัติงานได้จริงๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสื่อบุคคลพวกนี้ จะมีลักษณะในการชักจูงใจและโน้มน้าวใจได้ง่ายกว่าสื่อประเภทอื่นๆ เนื่องจากว่าคู่สื่อสารเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีความรู้จักกันหรือมีความเชื่อถือกันอยู่แล้วในลักษณะหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อสื่อบุคคลเนี่ยทำหน้าที่ของมันไปเนี่ยชาวบ้านต่างๆ หรือชุมชนต่างๆ ที่ได้รับข้อมูลข่าวสาร จะมีการตีความและรู้สึกได้ว่าข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดความน่าเชื่อถือจริงๆ เพราะสื่อบุคคลเป็นคนนั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในการสื่อสารประเภทนี้มักจะเป็นการสื่อสารแบบเผชิญหน้า คือเห็นหน้าค่าตากัน รู้จักกันนะคะ เป็นการสื่อสารที่มีการซักถามและทันทีทันใด และที่สำคัญมันมีความยืดหยุ่นในตัวเนื้อหาความได้ เช่นอย่างกรณีเหมือนที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้คือโควิด ถูกไหมคะ มีการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อมีคำถามหรือมีคำน่าสงสัยหรือไม่เข้าใจประเด็นใดๆ ก็จะสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้โดยง่ายขึ้น โดยแนวโน้มจะทำให้คนเนี่ยเชื่อมั่นและปฏิบัติตามใน คำพูดเหล่านั้นได้มากกว่าอยู่ๆการออกโฆษณามานะคะ และสิ่งเหล่านี้คือมันจะสามารถเคลียร์ปัญหา เคลียร์ข้อสงสัยทุกอย่างได้ง่ายกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ การสื่อสารประเภทนี้มักจะมีแนวโน้มนะคะให้เกิดกับความน่าเชื่อถือจากตัวบุคคลเอง ว่าสื่อบุคคลในชุมชนที่ได้นำเสนอไปโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คุ้นเคยหรือรู้จักกันมาก่อน หรือมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ และสามารถยอมรับความคิดเห็นกันได้โดยง่าย และที่สำคัญนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีสื่อบุคคลไปให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ในชุมชนนะคะ ก็จะสามารถ สร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นด้วยการนับถือในตัวบุคคลนั้นเองได้โดยง่าย เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าเป็นผู้นำชุมชนรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือพระเจ้าอาวาสเวลาให้ข้อมูลต่างๆ ชาวบ้านก็นิยมเชื่อมาก เพราะเป็นคนที่เรายอมรับนับถือกันอยู่แล้ว หรือครูบาอาจารย์ในโรงเรียนในชุมชนจะสังเกตได้ว่าก็จะเป็นผู้นำชุมชนประเภทหนึ่งที่สามารถให้ความรู้กับชาวบ้านและชุมชนนั้นๆได้นะคะ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราดูกันไปแล้วเนี่ยอิทธิพลของสื่อบุคคลเนี่ยที่ทำไมถึงมีแนวโน้ม ต่อการน่า จูงใจต่อการน่าเชื่อถือก็เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสื่อบุคคลเนี่ยหนึ่งมีระดับความน่าไว้วางใจนะคะ แล้วก็มีความสามารถ ในการส่งสารได้ดีกว่า เช่น มีความรู้นะคะ มีข้อมูล มีทักษะในการสื่อสาร และที่สำคัญเป็นบุคคลที่มีความ น่าเชื่อถือในตัวตนอยู่นั้นอยู่แล้วนะคะ มีความดึงดูดใจนะคะ สื่อบุคคลส่วนใหญ่ก็ได้มีความน่าดึงดูดใจเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่า สามารถ นำเทคนิคต่างๆการพูดต่างๆกระตุ้นให้เกิดผู้รับสารเกิดความน่าสนใจได้ง่ายขึ้นเช่นด้วยตำแหน่ง ก็ดึงดูดใจให้ผู้รับสารเนี่ยอยากฟังแล้วใช่ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมีบอกว่าวันนี้มีมติการประชุมวันนี้จะมีการแถลงข่าววันนี้จะมีการ เล่า เรื่องราวต่างๆในชุมชนก็จะมีการให้ความไว้วางใจมากขึ้นหรือแม้กระทั่งระดับประเทศที่เป็นสื่อบุคคลจะสังเกตได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีเราจะเห็นว่าจะมีนักข่าวจะมีประชาชนคอยจับจ้องและคอยนั่งมองนั่งฟังว่าวันนี้นายกจะพูดเรื่องอะไรซึ่งสิ่งที่นายกพูดออกมาเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้และนำไปปฏิบัติตามได้ดังนั้นสื่อบุคคลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นการดึงดูดใจได้รูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสื่อบุคคลเนี่ยในชุมชนนะส่วนใหญ่จะใช้ ทฤษฎีความคล้ายคลึงกันนั่นหมายความว่าสื่อบุคคลในชุมชนเนี่ยมักจะเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจธรรมชาติกันมากขึ้นเนื่องจากว่า คนในชุมชนเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีพื้นฐานเดียวกันบ้านใกล้กันใช่ไหมคะผู้นำชุมชนเหล่านั้นก็จะเข้าใจหัวอกชาวบ้านว่าตอนนี้สถานการณ์เกิดอย่างไรขึ้นแล้วก็สามารถอธิบายข้อกังขาข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้ให้กับ ชาวบ้านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะอีกอันนึงนะคะที่ ครูพูดถึงเมื่อคลิปอันแรกก็คือนัก เขาเรียกอะไรอะ สื่อบุคคลที่เป็นภายนอกนะคะซึ่งได้แก่นักพัฒนาใช่ไหมที่ครูบอกนักวิจัยต่างๆหรือแม้นักพัฒนาชุมชนที่ออกมาจากส่วนงานของจังหวัดนั่นเองนักพัฒนาเนี่ยก็หมายถึงบุคคลภายนอกนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่พยายามที่จะมีส่วนร่วมและมีบทบาทผลักดันให้ชุมชน ที่ได้รับผิดชอบเนี่ยมีทางเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นนะคะและ นักพัฒนาเหล่านี้นะจะมีหน้าที่คือ 1 สำรวจทรัพยากรท้องถิ่นในชุมชนว่ามีอะไรบ้างสำรวจประเพณีวัฒนธรรมนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่หายไปเช่นนักวิจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการลงชุมชนลงพื้นที่หรืออาจารย์จากมหาลัยราชภัฏต่างๆที่มีเขาเรียกพันธกิจในการดูแลชุมชนในการไปพัฒนาท้องถิ่นในชุมชนนั้นๆที่ใกล้เคียงที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แหละค่ะเราเป็นนักพัฒนาของภายนอกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการลงชุมชน เราจะสังเกตได้ว่านักพัฒนาเหล่านี้นะจะมีการเก็บสำรวจข้อมูลทั้งเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรบุคคลในสิ่งที่ยังคงอยู่หรือสิ่งที่หายไปแล้วเช่นวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมบางอย่างที่หายไปก็ต้องอะไรที่ดีก็อาจสามารถกลับมาฟื้นฟูหรือทำให้เกิดการพัฒนาในเหล่านั้นได้เช่นเหมือนอย่างที่ครูเคยลงชุมชนลงไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ การเก็บข้อมูลวัฒนธรรมที่หายไปแล้วสามารถดึงกลับมาแล้วมาสร้างเป็นมูลค่าให้เกิดการท่องเที่ยวได้ไหมหรือทำให้เกิดการพัฒนาอื่นๆต่อเนื่องได้อีกหรือเปล่านะคะนอกจากนี้นะคะนักพัฒนาจากภายนอกเนี่ยยังสามารถที่จะ ดูว่ามีอะไรที่เป็นปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้ทำไมชาวบ้านถึงมีความยากจนทำไม ปลูกการเกษตรแล้วถึงไม่เจริญงอกงามทำไมถึงชาวบ้านถึงตกงานทำไมชาวบ้านถึงไม่ได้รับการศึกษาสิ่งเหล่านี้ค่ะนักพัฒนาจากข้างนอกนะคะที่เป็นสื่อบุคคลจำเป็นจะต้องเข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาพิจารณาว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้กับชุมชนได้อย่างไรบ้างนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ นักพัฒนาเนี่ย อาจจะต้องทำงานยากกว่าคนในชุมชน ลูกหน่อยนิดนึงเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำในชุมชนหรือสื่อบุคคลในชุมชนกับสื่อบุคคลที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างคือความเข้าใจกันความสนิทสนมกันสิ่งเหล่านี้ค่ะเราไม่สามารถที่จะ เข้าไปปุ๊บเขาก็ไว้ใจเราได้เลยมันเป็นเรื่องยากแต่ถามว่าทำได้ไหมต้องใช้ระยะเวลาในการ พัฒนาแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะ ส่งเสริมข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่อาจจะดูว่ายากไปสักหน่อยในช่วงแรกสำหรับนักพัฒนาภายนอกนะคะ